อ๋อโอ้โอ้สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีครับผมจะมาเที่ยวเชลแลนด์สักอาทิตย์หนึ่งนะครับจองห้องไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ๋อครับคุณชริมผมจองให้แล้วนะครับมากันสองท่านเหรอครับ
อุ้ย
โอ้
โอ้โอ้สามท่านต้องการเตียงเด็กให้ลูกคุณด้วยใช่ไหมครับ
เขาไม่เด็กแล้วนะ ผมสิบขวบแล้ว
โอ้โอ้โหเออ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 งั้นงั้นเปลี่ยนเป็นเตียงผู้ใหญ่ขนาดเด็กแล้วกันนะครับ
อาหารผู้ใหญ่ขนาดเด็กด้วย ช้อนผู้ใหญ่ด้วย
โอ้โอ้โอ้ได้เลยจ้ะโอ้
นี่คุณต้องระวังหน่อยนะครับเขาไม่ชอบให้ใครว่าเขาตัวเล็กนะครับ
อ๋อมีปมอ๋อ
เขาน่ะถูกเพื่อนๆเขาล้อเป็นประจำเลยล่ะครับ อืม
เออ เออนี่พวกเราคุณชริมกับครอบครัวจะมาพักที่นี่อาทิตย์หนึ่ง
โอ้ยินดีต้อนรับค่ะนี่ลูกชายของเราเชลดอน เชลดอนจะช่วยดูแลลูกชายของคุณให้
เขาโตแล้วไม่ต้องมาดูแลผมก็ได้นะ
ฉันจะไปเล่นกับเพื่อนในสนามว่าไงนะโปเลียนอยากไปเล่นด้วยกันไหมอ่ะ
ป้า ไปก็ได้ นี่โอ้
เฮ้ยทุกคนนี่คือนโปเลียนเขาจะมาเล่นกับเราด้วย
นายเล่นมาเก็บดีกว่าแม่
ฉันไม่ได้มือเล็กสักหน่อยฉันจะเล่นบอล ส่งบอลมา
โอเค
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ขอโทษขอโทษไม่เป็นไรเปล่าอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก รับบอลด้วยนะนะโปเลียง อ้าวอุ้ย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  เอ้ย
เอาใหม่นะโปเลียนลองดูอีกทีนะ
อ่ะเอ้ยอุ้ย เอ้ย
เฮ้ยลิงดูเจ้ากุ้งแห้งนั่นดิตัวเล็กกว่าลูกบอลซะอีกนะเนี่ย
แห้งแห้งตรงไหนเอาบอลมา
หลบได้
ไม่น่าทิ่มเลยเฮ้ย
เอาไป
ไม่ได้หรอกไม่ได้หน่อยสิเฮ้ยถือว่าสูงกว่าอึ๊บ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 หมุนเคว้งเคว้งโอ้ยได้แล้วเอามา
เหนียว
เอามา
นี่นะ
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยลิงนายเห็นกายกรรมกุ้งลอดห่วงหรือเปล่าอ่ะ
นี่นายทำอย่างนี้ไม่ค่อยดีนะสแตน
เนี่ยไปแกล้งคนที่อื่นต่อกันเถอะนะลูกพี่
ไปเถอะ
อย่าไปสนใจเลยนโปเลียนเขาแกล้งคนอื่นประจำล่ะ
ใช่ฉันเองยังโดนแกล้งอยู่บ่อยๆเลยอะช่างมันเถอะนะ
พ่อแม่ฉันก็บอกอย่างเงี้ย ฉันก็ได้แต่ช่างมันช่างมันตลอดเวลาล่ะ ฉันไม่อยากถูกล้อว่าตัวเล็ก ฉันอยากตัวใหญ่
ฮะ ด็อกเตอร์เชลอาจจะช่วยได้นะเพราะเขารู้ทุกเรื่องเลย
เหรอ เขาทำให้ฉันตัวใหญ่ได้เหรอ
แน่ละมาเถอะ
อะไรอะ
น่าจะเป็นของมนุษย์ต่างดาวอะ
เฮ้ยไปดูดีกว่า
ให้เชื่อเหนือในความไว พวกเราเห็นของนี่ก่อนนะบอกให้
ใช่และมันจะต้องเป็นของเราเท่านั้น
ใช่
โอ้ดูให้ดีก่อนเพื่อนระวังจะเป็นอันตรายนะ
อุ้ยไม่เห็นจะอันตรายตรงไหนเลยอย่ามาโม้นะ นี่ลิงลองหมุนดิ
ได้เลย
โอ้ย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 แรงจังแรงโอ้ยโอ้ยจะปลิวเลย
ฮะนโปเลียน
อืม
ด็อกเตอร์เชลครับผมจะตัวใหญ่ไหม
อืมการจะทำให้ตัวใหญ่เนี่ยมันมีหลายวิธีนะนโปเลียนแต่ว่ามันไม่แน่นอน การกินอาหารที่มีประโยชน์ทำให้เราเติบโตแต่ว่าก็ไม่ใช่แค่ชั่วข้ามคืนนะ
ในครัวเรามีอาหารดีๆทุกชนิดเลยเราทำอาหารกลางวันชุดใหญ่ให้นโปเลียนได้นี่ครับ
มันก็ไม่แน่นะเชลดอนกินมากเกินไปก็กลายเป็นอ้วนแทนนะ
ให้กินยำสาหร่ายไหมคะสาหร่ายโตเร็วมากเลย
อันนั้นก็ถูกต้องแต่ว่าถ้ากินมากเกินไปเนี่ยเราก็อาจจะตัวเขียวแล้วก็มีเมือกเต็มตัว จริงๆแล้วเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะทำให้ทุกคนตัวใหญ่อย่างที่เขาต้องการเราควรคิดว่าทำยังไงที่จะพัฒนาความสามารถของเรามากกว่าห่วงเรื่องขนาดตัว
ใช่เล่นเป็นโนแม่
อุ้ยนิ้วเล็กนิดนึงอะกดไม่ลงหรอก
หาไปเรื่อยๆแล้วเธอจะเจอเองความสามารถที่เธอต้องการแล้วก็จงพัฒนามันต่อไป
ก็อย่างเดียวที่ผมอยากได้คือผมอยากตัวใหญ่เท่านั้นเอง
ด็อกเตอร์บาบอกว่าสาหร่ายเนี่ยมีประโยชน์นะทำให้ร่างกายเติบโตแข็งแรง
ไหนอะ โอ้ นะเยะ รสชาติเหมือน ให้ผักเน่าเลย
นี่ถ้านายอยากจะตัวโตแล้วก็ต้องกินให้เยอะๆนะ
กินก็ได้ อ่ะ เฮ้ยเหนื่อยกิน หมดแล้ว ฉันเป็นไงบ้าง ตัวโตขึ้นไหม
อืมก็ไม่เชิงอะนะ
เฮ้ยตัวไม่ใหญ่ขึ้นแล้ว ปากยังเหม็นขึ้นอีกนะ ไม่มีประโยชน์ทำยังไงตัวฉันก็ไม่ใหญ่ขึ้นหรอก
อืม คิดหนัก เราต้องช่วยให้เขามั่นใจในตัวเองนั้นเนี่ย
นั่นน่ะสิ ดรเชลบอกว่าพวกเราทุกคนมีทักษะที่จะทำให้เราเป็นคนพิเศษบางทีทักษะพิเศษของนายอาจจะเป็นดนตรีก็ได้นะนโปเลียน
โอเค เฮ้ยหน้ามืด
เอามานี่เดี๋ยวฉันทำให้ดู ฮะ
เขาอาจไม่เหมาะกับเป่าแตรนะ
อ่ะ อ่ะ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  ยอด
เฮ้ย
นี่ไม่กลองนโปเลียนลองดู
ให้ลองเหรอเอ้าอึ๊บ ตีอันไหนอะ อันไหนก่อนดีอะ อุ้ย เอ้ยโอ้โอ้อุ้ยเอ้ยโอ้โอ้ไม่ใช่แล้ว
งั้น ลองหีบเพลงเป่าดู
ไม่ต้องแล้ว ฉันไม่มีพรสวรรค์อะไรหรอก สิ่งเดียวที่ฉันมีก็คือ ความเตี้ยไง
นายต้องเลิกเสียใจกับตัวเองนะนโปเลียน ฉันเองก็ไม่ได้สูงอะไร และก็แน่นอนฉันไม่ได้เป่าแตรเก่งอะไรแต่ฉันรับเรื่องเหล่านี้ได้
ฉันว่านะเธอต้องหาให้ได้ว่าเธอชอบตัวเองตรงไหน ฮะ โอ้อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
นี่มันอะไรร่วงมาเต็มเลย อ๋อ อึ๊บ ฮะ อืมรู้แล้วให้นโปเลียนทำอะไร
โอ้ยตัวเล็กอย่างฉันจะเลี้ยงกังฟิชได้เหรอ
ก็ต้องลองดูแล้วจะไม่มีใครมาล้อเธออีกนะ เอาละเรียบร้อยแล้ว
โอ้สุดยอดฉันสูงกว่าพวกเธอทุกคนเลย
โอ้โหนี่มันตัวตลกขายาวนี่นะ โดนซะ
เฮ้ย นี่นิสัยแย่มากเลยนะสแตน
อุ้ยขอบคุณนะที่ชม
ใช่ขอบคุณที่ชม
ช่างเหอะยังไงฉันก็ตัวแค่นี้
โอ้จอร์จมันยอดมากฉันเอาไปขายเป็นแปรงขัดพื้นดีกว่า
ใช้งานได้นี่เป็นขยะชิ้นแรกเลยที่มีประโยชน์นั้นเนี่ย ฉันว่าฉันเอาไปให้ลูกค้าฉันส่องอ่านหนังสือจะดีกว่า
โอ้โอ้โอ้ตายมนุษย์ต่างดาวใช้หวีด้วยเหรอเนี่ยหวีใหญ่ขนาดนี้หวีได้ทีเดียวพร้อมกันหลายคนเลยล่ะ โอ้ตายตรงนั้นก็มีโอ้โอ้ตายเลย โอ้โห
โอ้
โอ้โหดูสิ
ของพวกนี้คืออะไรอ่ะ
แล้วมันมาจากไหนกันเนี่ย
ฮะ ทางโน้นไง
ฮะ